เรามาติดตามฟุตบอล กรมพละศึกษาในรุ่น 16 ปีกันต่อนะฮะ คู่ระหว่างราชวินิตบางแก้ว พบกับกรุงเทพคริสเตียนนะฮะ ตอนนี้เป็นลูกตั้งเตะของ ราชวินิตบางแก้วนะฮะ สกอร์ ในตอนนี้ 2-0 นะฮะ เกือบครับเกือบ ยังไม่ข้ามเส้นนะครับตรงนี้ผู้รักษาประตูรับยังไม่พลาดนะฮะ ราชวินิตบางแก้วนำอยู่ 2-0 ในฟุตบอลนักเรียนกรมพละศึกษาประเภทถ้วยกอรุ่นอายุ 16 ปี นี่เป็นครึ่งเวลาหลังแล้วนะครับ ลูกนี้ได้ยิงโอ้โห ตีตื้นมาแล้วครับ ตีตื้นมาแล้ว1-2นะครับกรุงเทพคริสเตียนยิงตามไล่เข้ามาแล้วครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนตัว หมายเลข12ออก13เข้านะครับของกรุงเทพคริสเตียน เอาละครับมีลุ้นกันแล้วครับตอนนี้ห่างกันแค่1ลูก ได้ฮึดกันขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับสำหรับกรุงเทพคริสเตียน ตีไข่แตกมาได้ตามมา1-2เอาละครับ ราชวินิตบางแก้วบุกมาแล้วทางปีกซ้าย ตรงกลาง สนามครับหน้าประตูลูกนี้ได้ง้าง โอ้โห สวยงามครับ แก้ประตูคืนได้ทันควันเหมือนกันนะครับโอ้โห หนีห่างไปเป็น3-1แล้วนะครับ ราชวินิตบางแก้วนะฮะลูกนี้สวยงามครับ สุดความสามารถของผู้รักษาประตู ตั้งเกมว่ากันใหม่ครับตอนนี้ ไปแล้วฮะ นะครับกระชากมาทางปีกขวา ราชวินิตบางแก้วส่งเข้ามาตรงกลาง ไม่ผ่านครับ เคลียร์ออกไปได้ก่อน ลูกนี้กรุงเทพคริสเตียนได้ฟาวล์ ราชวินิตบางแก้วเก็บบอลได้ครับ ไม่ผ่านครับ กรุงเทพคริสเตียน ต่อบอลขึ้นไปครับ ฟาวครับลูกนี้ ราชวินิตบางแก้วได้ฟาว ลูกนี้กระชากหลุดไป ผ่านไหมโอ้ย จ่ายตัดหลังให้เพื่อนนิดเดียวเองครับ ลูกนี้ฟาวครับ ใบเหลืองนะครับลูกนี้ ตัวลอยเลยทีเดียวนะฮะ ของจังหวะเมื่อสักครู่นี้นะฮะ จ่ายตัดหลังเพื่อนไปนิดเดียวเองนะฮะ จังหวะยิงไม่ได้นะถลำเกินไปนิดนึง เกือบไปเหมือนกันนะฮะ นี่ก็เป็นน้องๆตัวสำรองนะที่นั่งรอ ลุ้นเพื่อนๆกันอยู่นะฮะ นี่ก็บรรดากองเชียร์ ลุกขึ้นมาได้แล้วครับตอนนี้ ลูกตั้งเตะของราชวินิตบางแก้วปั่นมาสวยครับ ชนคานครับตรงนี้ น้ำหนักทิศทาง ตรงกรอบได้แล้วนะฮะ สูงไปนิดเดียวนะฮะ ชนคานกระดอนออกมา กรุงเทพคริสเตียนส่งไปครับลูกนี้ยังไงได้งางไหมยิงโอ้โหเซฟได้ครับ ผู้รักษาประตูนะครับปัดออกหลังไปได้นะเป็นลูกเตะมุมของ กรุงเทพคริสเตียน โยนมาหน้าประตูยังไงโอ้โห ไม่มีใครครับ ผ่านออกเส้นหลังไปเป็นลูกตั้งเตะจากเส้นประตูของราชวินิตบางแก้วครับ กรุงเทพคริสเตียนได้ทุ่มครับ ลูกนี้ยังไงครับฟาวล์ครับผม กรุงเทพคริสเตียนได้ฟาวล์นอกกรอบเขตโทษนะฮะ ดูจากมุมนี้ก็มีลุ้นอยู่นะฮะ มาดูลูก ฟรีคิกลูกนี้นะฮะ พุ่งไปสวยครับ แต่ผู้รักษาประตูก็ยัง ไม่เผลอนะฮะกระโดดพุ่งปัดไว้ได้นะฮะ เป็นลูกเตะมุมของกรุงเทพคริสเตียน เล่นเร็วครับลูกนี้ พลาดเองนะครับ ราชวินิตบางแก้วได้ทุ่ม เอาครับโต้กลับมาทางปีกขวา ราชวินิตบางแก้วมองเพื่อน ยังไม่ให้นะครับ มาเส้นหลังส่งเข้ามา ลูกนี้ กรุงเทพคริสเตียนได้ตั้งเตะครับ สกอร์ยังคงเป็น 3-1 นะฮะ ราชวินิตบางแก้วนำอยู่ 3 ประตูต่อ 1ลูกนี้ยังไงครับ กรรมการเป่าเป็นลูกแฮนด์บอลนะฮะ ราชวินิตบางแก้วได้ ลูกโทษนอกเขตโทษนะฮะระยะนี้ มีลุ้นนะครับ มาดูกันครับฟรีคิกลูกนี้ ทะลุมาแล้ว ซ้ำอีกที ลูกนี้โอ้โห 3ช็อต4ช็อตนะฮะโอ้โห แต่ยังไม่เป็นประตูครับ ฟรีคิกลูกนี้อุตสาห์ยิงทะลุกำแพงมาแล้วผู้รักษาประตูเซฟไว้ได้นะฮะ ซ้ำเข้าไปอีก2ครั้ง ก็ยังติด แล้วก็มายิงผ่านกองหลังเข้าไปแล้ว แต่บอลก็ผ่านหน้าประตูไปยังไม่เป็นประตูที่4ของ ราชวินิตบางแก้วนะฮะลูกนี้ กรุงเทพคริสเตียนได้ตั้งเตะมาแล้ว ลูกนี้จับบอลพลาดครับเป็น ลูกทุ่มของกรุงเทพคริสเตียน ลูกนี้จี้เข้าไปหน้าประตูครับ ยิงไหมโอ้โห สามประตูยัง บล็อกไว้ได้ครับ เตะยาวขึ้นมา ตั้งเกมขึ้นมาใหม่ครับสำหรับกรุงเทพคริสเตียน โยนมาหน้าประตูครับลูกนี้ ราชวินิตบางแก้ว ส่งต่อมาครับทางปีกซ้ายไม่ทะลุครับ กรุงเทพคริสเตียนได้ครับกรรมการไม่ได้ว่าอะไร เดี๋ยวเรามาดูการแข่งขัน ช่วงสุดท้ายของครึ่งเวลา หลังนะฮะในคลิปต่อไปครับตอนนี้มีนักกีฬา ลงไปบาดเจ็บนะฮะก็ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในคลิปหน้าเลยครับผมสกอร์ยังคงเป็น3-1นะครับราชวินิตบางแก้วนำ กรุงเทพคริสเตียน เจอกันคลิปต่อไปครับผม